Morning ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนีอีกแล้วจ้า เห็นสีแดงแบบนี้ สีแดงแรงฤทธิ์แต่ฤทธิ์จะไม่มี เพราะว่าใส่ไปอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเราต้องให้ซองคนเยอะขนาดนี้ในกดมาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะหนึ่งปึ้งใหญ่ก็อยู่ในนี้หมดแล้วนะจ๊ะ โชคดียังเหลือไว้กินข้าวอีกสองพันแต่กลิ่นแบงค์มันหอมจริง
เออกลิ่นแบงค์ใหม่มันหอมเนาะ
ๆ ไหน
หอมอ่ะ
ใครเข้ามานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ คอมเมนต์เมาท์มอยกันวันนี้เป็นวันเที่ยวนะคะ เราก็จะต้องไปแจกอั่งเปากันเนื่องจากว่าเราโตแล้วทำงานได้แล้ว เราก็ต้องแบ่งปันเพื่อความปังเพื่อความเฮงของเรา แต่เปิดตัวมาเมื่อกี้คนที่ให้ซองในคนแรกก็คือ เย้ซองแรกมาแล้ว พี่เขยสุดดีนะคะ เดี๋ยวนี้น้องแนนพี่นัทแล้วก็มามาทุกคนอาม่าโก้เจแนททุกคนพ่อเอาเป็นว่าเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปรวมตัวกันทานข้าวกันนะคะ ระหว่างที่ทานข้าวเราก็จะไปให้ซอง แล้วเดี๋ยวไปดูปฏิกิริยากันว่าเขาจะทำหน้าทำตากันยังไง แต่ก่อนจะให้ซองฉันว่าฉันต้องมีอะไรแรกมันจะได้สนุกสนาน อย่างเช่น ท่องกอไก่ฮอนฮู้ย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ย
เอางั้นแกไม่ได้เพราะเดี๋ยวฉันให้แกทำ
เฮ้ยไม่ได้ดิ
อ้าว
นี่มันเกมฉันเล่นกับที่บ้าน โอเค ก่อนที่จะไปให้อั่งเปาเขาเราต้องรู้ก่อนว่าเราให้เพื่ออะไรนะคะ
เอออยากรู้อะ
คือเราสามารถให้อั่งเปา เพราะคำว่าอั่งเปาหรือแตะเอียเนี่ย มันคือการให้ใช้แทนสิ่งมงคลให้กับญาติแล้วอันไหนคือความหมายวะ ถือว่าเป็นคำอวยพร ให้อั่งเปาถือว่าเป็นคำอวยพร
อื
ให้สุขภาพยั่งยืนนะ
ม
แข็งแรงนะ คือจริงๆแล้วเม็ดเงินในเนี้ยไม่สำคัญ
พูดแล้วนะ
ไม่ แต่มันสำคัญนะ เชื่อไหมทุกคนนะให้คนในบ้านหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าและหนึ่งซองนี่
โอ้โห
และเก้าซองคูณเก้า
อันอันนี้ความเชื่อส่วนตัวนะฉันรู้สึกว่าบาง moment ที่เราจะอุ๊ยโหอดได้อั่งเปาแล้วนั่นนู่นนี่เราอย่าไปคิดอย่างนั้นให้เราคิดว่าอ๋อนี่เราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเราเป็นผู้ให้แล้วนึกออกปะคือคนที่เขาจะเอาอั่งเปาจากเราอ่ะอย่าไปมองว่าโอ๊ยตรุษจีนต้องให้ต้องให้ไม่ใช่เราไม่ได้ให้เขานะคนเนี้ยเขาต้องมาอวยพรเราก่อนเด็กอ่ะ
ต้องมาอวยพ
มาอวยพรผู้ใหญ
ร อื่ ม
ให้เราอย่างนี้ขึ้นไปแล้วเราก็เลยแบบอ่าอ่าอ่า
ข้าพู
ค่าน้ำลายเออ
ดเอ อ
อ่ะอ่ะอ่ะตบปากไปทีนึงอย่างเงี้ยนึกออกปะอืม
คนแรกนะคะ ที่มาเอาซองกับพี่แนนนี่หันมาก่อนให้ความร่วมมือหน่อย ให้ความร่วมมือหน่อย น้องดุมาขออั่งเปากับพี่แนนเหรอคะ นี่ มาเอาคนแรกเลย อยากให้ซูมหน้านางมากเลยอ่ะ
หน้าแบบมนุษย์มึงสนุกมากมะ
แม่ดูถ้าดูเห็น เห็นซองแล้วดูจะกรี๊ด
ค้างอยู่เลย ค้างอ่ะ
พี่แดน
แกว่ามันดีใจปะ
แกใช้คำจะน้ำตาไหล
ต้องค้าง
อ้าว
ไม่เอา
ดู พี่แดนให้ซองแดงนะ มาแล้วจ้า
กว่าจะมา
เย้
คงจริงไหมครอบครัวคงจริงไหม
ใส่สีแดงจริงด้ว
ทางมากเลยฮะ
ย เย้เอานั่งก่อนนั่งก่อน เอาละค่ะ เดี๋ยวน้องแนนจะแจกซองนะคะ แต่ก่อนจะได้ซองน้องแนนไปต้องเตรียมการแสดง ให้เวลาคิดระหว่างที่ทานอาหารนะคะ ใครแสดงดีก็ได้ซองหนาๆนะจ๊ะ ยังไงล่ะปีนี้ ยังไงเนี่ยฮะ ต้องทำการแสดงก่อนเนี่ยฮะ พร้อมหรือยัง อ้าว ไม่พร้อมมันก็อดแล้วแหละ เจเอิญพร้อมหรือยังทำการแสดง อ้าวสงสัยหลานสองคนไม่ได้แล้วอามาทำการแสดง ไหนทำการแสดง
แสดงอะไรอ่ะ
แสดงอะไรล่ะร้องเพลงให้ฟังหน่อย
แสดง เพลงอะไร
กับเท้าย่าโมฟังทุกวันอ่ะ
สองมือแล้วแค่เสียงสูงด้วย
สองมือกับเท้าแม่แม่ย่าโม
อ่า นี่นะคะสิ่งนี้สิ่งนี้หัวชายค่ะ
จ้า ขอบตั้งค่ะ
เฮงเฮงค่ะ
เฮงเฮง
อายุยืนยืน
จ้า
โอ
อ๋อลองแค่นี้ก็ได้สองแล้วเหรอ
้ย ได้ฟังแล้วทำการแสดงแล้วสอง
สองมือกับเท้าแม่ย่าโม
อามาต่อทำการแสดงหนึ่งอย่างทำอะไรจะเต้นเหรอหรือจะร้อง หรือไงเดินแบบหรืออะไรสามสองหนึ่ง
จินเทียนปุยเจียเตเรเตเร
อะไร
ไง
โอเค โอเค โอเคอ่ะอ่ะน้ำตาไหลเลย
อ่า
โอเค
อ่ะ
อ่ะ
คืนนี้เขาไม่กลับบ้าน
เฮงเฮงจ้า
จ้า
นี่อายุยืนนานนะคะ
อ่ะอ่ะ
มิงเทียนปูหุย
อ่ะ
โอ้
ให้แนน
เจีย
ได้คืนด้วยเย้
นะ อ่ะให้แนนไปเฮงๆนะลูก
ขอบคุณค่ะ ไปต่อค่ะ ยังไม่หมดการแสดงนี้ อันนี้ให้แสดงคู่ไปเอาแสดงคู่ เร็ว จะร้องเพลงคู่หรือยังไง หรือจะจะเต้น
จริงหรือจริงสิ
เออ เอาเลย
เฮ้ยเขามาทักตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
หลับเลย
อ้อมแขนของฉัน
หวานนะอ้าวตามมา
หวานนะ
ร้องกับ
ง่วงนอนแล้วทีละ
อันนี้ค่ะเฮงๆปังๆนะคะ
เฮงๆจ้าลูก thank you thank you เฮงๆเฮงๆลูก
โอเคค่ะ อ่า bye
แข็งแรงจ้า
จ้า thank you จ้ะลูกนะ
ดูขำจนน้ำตาไหลเลย
มีความสุข มีความสุข
ไปต่อค่ะ
ของฉัน
นิโก้โกโก้โกโก้
นิโก้โอริโอสองชิ้นห้าบาท
การแสดงของมึงเอาใหญ่หน่อย
โลกสุดสวย อันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยมากมี
เออ
แต่ชีวิตจริงๆเพลงเนี้ยเอาไว้ออดิชั่น The Voice นะ
อ่ะ
แต่ว่ารายการปิดไปก่อน
อ่ะ เอาไป
อุ๊ยขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ มีเงินแล้วก็แบ่งน้องเยอะๆ
เย้ ไปต่อค่ะ อ่ะ ให้เจเน็ตด้วยนะคะ เพราะเจเน็ตเนี่ยคือแบบว่าเป็นแบบแอดมินใหญ่ คอย recheck เด็กๆอีกทีนึงอ่ะสักท่อนไหม
แบล็คพิงค์อะ
หนึ่งท่อน
ถึงเราจะเป็นบิงอะเพี้ยนเลยนะอ่าน้องแนนเฮงๆนะ
เอาไป เอาไป ค่ะ ปังปังเหมือนกันค่ะอ่ะรอหลานหลานยังไง วนมาแล้วนะ
แสดงคู่เลยไหมแสดงคู่เลยไหม
แสดงคู่ไหมหลานเอิญหลานเอิญยังไงยังไง
เออสนใจไหมซองแดงแดงๆเอาไง เออ เอาดิ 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 เอาดิ
เอิร์ธอยากไม่ไหวแล้ว แต่เอิญเขินอยู่
ถ้าคนเห็นแล้วเป็นเด็กอะนิ่งๆรู้เรื่องเด็ก
ใช่
เราเรื่องเด็ก
ยกโยกไป
แล้วจะถึงแล้ว
ยกโยกไปก็ได้ยกโยกไป
ไป อ้าวเฮ้ย เหนื่อยอ่ะ ฉันเหนื่อยใจ เฮ้ยให้ไปจบจบฉันเหนื่อยใจ
อวยพรไปอวยพร
เออ อ่ะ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 กัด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 
ต่อไป
หุย
อืม
ตาของมึงแล้ว การแสดงของมึงที่จะทำให้ทุกคนประทับจิตประทับใจ
ฉันบอกเลยนะว่าการแสดงของฉัน มันจะต้องตราตรึง Guinness World Record จะต้องจดชื่อฉันลงไปในทะเบียนฉันจะ
เออ ใช่
ฮะ
โซอมแก้ว
หุยอ้าว
พร้อมไหม
ก็นั่นแหละ แต่ว่าสูตรมันง่ายกว่า
ไม่ได้ไม่ได้กูไม่เอาแล้วโชว์กินน้ำจิ้มซีฟู้ดดีกว่า
ไป ไป
โอ้ยไหนดูสิกลืนด้วยสิกลืนลงไปสิ
วิ
กลืนลงไปสิไหนกลืน
อ่ะหาหมอด้วยนะ อันเนี้ย
เฮงๆนะคะ
ปังปังฮ่าเย้อะเหลือสองคนนี้ยังไม่ให้ซองแสงเลยนะทำนิ่งเลยนะ ว้าว ขอบคุณค่ะ เฮงเฮงๆเหมือนกันค่ะ โอ
เปลี่ยนคลินิก
้
นัดนัด
ว้าว
เจ้านี่ขอบคุณค่ะ
ไป
โอ้ยขอบคุณพี่เต้เฮงๆรวยๆนะคะ
อันเนี้ยพักนะ
สองล้านเย้เอาละค่ะ แล้วก็จบกันแล้วนะคะ วันนี้ก็มาแจกอั่งเปาแบบแน่นๆจุกๆเลยค่ะ ตอนนี้ตัวฟีบไปหมดแล้วแต่ ก็มีความสุขอิ่มเอมใจกันมากเลย ยังไงแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
เย่
ปังปังๆเฮงๆจ้า
เย่
ชุนเจียควายเลย